เฮ้ยจงจำคำสอนไอ้ไว้หนึ่งอย่างนะ เออไอ้ไอ้ฮักน้องๆทุกคนไอ้ยุยี่ยุใส่ดิกูหุ่นตื่นเนี่ย อำเภอไหนอำเภอเมืองบ่ นี่คือวัยรุ่นยโสธรเป็นบ่ ไอ้ในฐานะกูเกิดก่อนพวกมึง มึงจงจำสอนคำสอนไอ้ไว้หนึ่งอย่างว่า คันพวกมึงสร้างประโยชน์ว่าได้พวกมึงจะสร้างปัญหากับพ่อเข้าใจเนาะเออคนเฮาเกิดมาเกิดมาแค่ครั้งเดียวในชีวิต จำไว้เลยว่าอะไรที่เป็นความสุขเฮ็ดไปแต่อย่าสร้างปัญหาให้ผู้ใดแม้กระทั่งโตเจ้าของเอง นี่คือไอ้กูคือจอนนี่เว้ยกูหักพวกมึงเด้อจวด
สกิดข่าวเก้าเรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์ผู้บังคับหมู่กองบังคับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี หรือที่รู้จักกันในชื่อของจอนนี่มือปราบ ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ตะลึงกรุงจอนนี่มือปราบ เปิดเผยถึงคำสั่งโยกย้ายของตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ที่ลงนามโดยพลตำรวจตรีปฏิยุทธ์สิงห์สมโรจน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ให้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่สถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน โดยมีผลตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์เปิดเผยความรู้สึกผ่านทางโพสต์ดังกล่าวว่า การย้ายครั้งนี้อาจเป็นตำแหน่งสุดท้ายในชีวิตราชการของตน ก่อนพิจารณาการลาออกจากอาชีพตำรวจ พร้อมระบุว่าการได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ที่สถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหาร ซึ่งเป็นบ้านเกิดของตน ถือเป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้เขาได้ตอบแทนแผ่นดินบ้านเกิด และใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ผมจะนำเอาความรู้ความสามารถและประสบการณ์จากการทำงานในหน่วยงานสืบสวนที่สำคัญ รวมถึงการทำคดีระดับประเทศมาช่วยเหลือประชาชนในอำเภอบ้านเกิดของผม โรงพักที่พ่อของผมเคยรับราชการ และเป็นสถานที่ที่ผมเติบโตมาตั้งแต่วัยเด็ก ทั้งนี้ดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์เป็นที่รู้จักกว้างขวางจากการเป็นตำรวจนักสืบที่มีประสบการณ์ครอบคลุมหลากหลายหน่วยงานอาทิ หน่วยคอมมานโด กองบังคับการปราบปราม กองกำกับการสืบสวนตำรวจนครบาล โดยเขาเคยมีบทบาทสำคัญในการคลี่คลายคดีอาชญากรรม และจับกุมผู้มีอิทธิพลหลายคดีที่ได้รับความสนใจจากสาธารณชน สำหรับการย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่สถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหาร ดาบตำรวจยุทธพลขอฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนตำรวจและประชาชนในพื้นที่ พร้อมยืนยันจะมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และความสงบสุขของประชาชนในอำเภอพิบูลมังสาหาร
เฮ้ยเมาเหล้านะนี่เมาเหล้านะนี่ เมาเหล้าเฮ้ยน้องน้อง มานี่เลยเร็วเร็ว
เอาละ
เฮ้ยมึงตีกูได้เมื่อกี้มึง
สามสี่สองสองหนึ่งละ
เออตีเออทำร้ายร่างกาย
พอว่าพอพึ่งว่า
อ่าอันนี้
แหวนจอจุด
เมาเหล้านะครับตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นมาจากไหนนะครับดิ มึงซอกโซกูเมื่อกี้นี่
ห่วย ลวง
เฮ้ยเฮ้ยมาเบิ่งพระเมา พระเอาขึ้นรถมาขึ้นรถ
ใช่ใช่ ใช่
เอาขึ้นรถไปโรงพัก
จอดรถไว้นี่ละเดี๋ยวเดี๋ยวจะกัน
ไป พระแนวใดแนวนี่มันโมเมนพระแล้วม่านศาสนา จับกุมโต เดี๋ยวเอาหนีไปในรถได้
เอาละ
เปิดเปิดเอ้หลังเลย
เมาเรากินหึงเลยตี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  กูน่ะ ขวดเบียร์ขวดเราหึง ไปเอาเขาลงพานป้อมน้องขึ้นรถมาเป็นมือไหวนะครับ
เรา
บอกดีๆมันท่าตีเพิ่น
ไป
เอาบอกดีๆอยู่วัดไหนยังไงบอกดีๆนี่ผมให้อภัยได้ในข้อหาทำลายร่างกายเจ้าพนักงานนี่
เอาเอา มึงลวง
นี่เอาดีๆฮะ
ลวง ลวงลวงลวง ลวงนะ มึงลวงนะบอกตอนนี้
บอกจ้า นี่คุยกับเจ้านายเพิ่นเออคุยดีๆคุยดีๆนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นี่
ห่วยนี่หนึ่งนะ บ้าน บ้านกูอยู่อำเภอโขงเจียมนี่นะ
เอออยู่บ้านไหน
เป็นผู้บ่าว ในอำเภอ
เป็นผู้บ่าววะนี่
ในอำเภอละ
หันมาทางนี้แล้วเนี่ย
บ่มีกินหรอก กินเหล้า มันนี่กินเหรอ
ไปขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถหมดเสียเวลาไป
แม่นบ่ บ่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 
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปสงบสติอารมณ์
ไปมานี่มานี่มานี่พอขึ้นไป
ไปสงบสติอารมณ์ก่อน ไป โอ้
กินได้กินได้
แล้วมาตัวข้าวมันหนึ่งเดียวกัน
แมนผมมาถ่ายอยู่นี่
ที่เขาว่าสดเขาข้ามนึงใน
ครับ คุยบ่รู้เรื่องเลย มาฮอดนี่แห้งจังกัน ไปบ่ยังบ่รู้เลยว่าอยู่บ้านไหนเดี๋ยวตอนนี้ เมาครับ เอาเขาลงพัก อะไรกันนะ ห้วยสัตว์ผม
มีมันมีสิบสามตัวละ
บังไปสุทธิบังบังสุทธิบัง
จะไม่บอก
บ่มีบ่มี
ลวง
บวชบวชที่ไสสิมุ้ยว่าสุธี ฮะ
เจ้าบวชที่ใส่ เจ้าไปยัง
ปล่อยไปรอดเอาดาวพ่ออยู่ที่หมูนี่นะสิบอกให้เดี๋ยว
จักหลวงพ่อชวดว่ะ มหาหลวงพ่อชวดนะหลวงพ่อกินะ
บ่บ่ไรก็บอกว่าจักเจ้าเหรอเจ้าเจ้าเจ้า เป็นไผอุปชาเจ้าอยู่นี่ อุปชาเจ้าอยู่ไหน
ก็ตายแล้ว
ที่ตายเจ้าคือสมมติว่าสุธีเจ้าจะมาแบบสเปซสบายจังไหนเนี่ยนี่
เอาไว้ คุณแล้วธนาคาร
อยู่ใส่ธนาคารมันจะไม่อยู่ธนาคารจังไหนเป็นเป็นพระผู้ที่วันสุธีจังไหนเนี่ยนี่
นั่นละเอาไว้ธนาคารละอืม นี่ละมันก็มีสิบสามตัวจะไม่ใช่ตัวของเจ้าอยู่ไหนวะ เขาไข่
พอได้พอ
สามครับสาม
เดี๋ยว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 ละ
หนึ่งสองศูนย์สองสองครับ เอาครับหนึ่งอืม
พ่ออย่าบอกไรพ่อพ่อ
เจ้า แม่บ่
อาการเจ้ามันบ่ได้ละเนี่ย
มีตัวของเจ้า
เอาละห่วย
เดี๋ยวหนักแล้วเจ้า
แค่นี้ละของอยู่ของเขียมนะเอาละ เนี่ย
ไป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 เอาเอาละ เอาราชการละ มาจากมาจากละ
จำไว้นะไอ้น้อง ความน่านับถือ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่อายุหรือตำแหน่ง แต่มันขึ้นอยู่ที่ความคิด คำพูดและการกระทำ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงใจ
หลงมักผู้สาวขี้เมา ถ้าได้โตเจ้ามาเป็นคู่คือสีดี เกิดเป็นมือใดมีแต่มวนอยู่เบิดปี บ้านใดเขามีงานบุญเจ้าก็ไป อยากได้เดอยากมีเมียขี้เหล่าอายสิคอยนั่งเฝ้าดูแลเจ้าบ่ไปไกล บ่ว่ากลางเว้นกลางคืนบ่ไปใส่ สิอยู่ใกล้ไกลเจ้าลูกยามใด อายสิประคอง ได้เมียขี้เหล่าดีกว่าได้เมียเจ้าสู้ ลองคิดตรองดูก็ดีเป็นอีลำยองบ่ต้องยานไผมาแย่งเอาแม่เนื้อทองสี่มันไว้ก่อนรออายได้บอกคนดี หลงมักผู้สาวขี้เมา หาคนคือเจ้ามันหายากอีหลี อยากได้แห่งเดสาวลำยองคนนี้ หักแพงอีหลีอายขอมัน สิได้บ่นอ โอ้ยอีหล่าคำแพงเอ้ย อ้ายยังบ่พร้อมอีหล่าอ้ายขอหมั่นไว้ก่อนสิได้บ่